วันนี้จะมาทดลอง DirectLake กันใน Microsoft Fabric นะครับ ให้เราคลิกที่ตัว Data Engineering แล้วก็สร้างตัว New Data Lake ของเราขึ้นมา ในที่นี้ผมจะให้ชื่อเป็น อาร์ สิบ เอ็ม แอล นะครับ S หมายความว่าสร้าง สิบ ล้าน Record ใน Data Lake ของเรา พอเราจะเริ่มสร้าง Data Lake นะครับ เราก็มีไฟล์ ซี เอส วี ของเราอยู่ ผมจะโหลดทั้งโฟลเดอร์เลย ก็คือเลือกโฟลเดอร์ขึ้นมา ในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีอยู่ สอง ไฟล์นะครับ สอง ไฟล์นี้ประมาณเกือบ สิบ ล้าน record นะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่เราโหลดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องโหลดตัว ซี เอส วี เนี่ย กลับให้ไปเป็นตัว Table ที่จะพร้อมใช้ในตัว Data Lake เราสามารถเลือก type ได้นะครับว่าไฟล์ของเราต้นทางเป็นไฟล์อะไร ซึ่งในตัวอย่างจะเป็นไฟล์ของ ซี เอส วี หลังจากที่เราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถแสดงผลในส่วนของ Data Lake ได้จะเป็น Table เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ จะโชว์ข้อมูล หนึ่งพัน row แรกให้เราเห็นนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างตัว New Power บี ไอ Dataset ได้ อันนี้จะเป็นโหมดสำหรับ DirectLake นั่นเอง พอเรากด Create ไปแล้วนะครับ มันจะมี Table ที่เราสร้างขึ้นมา จะเห็นว่า Storage Mode ตรงนี้ครับ มันจะเป็น DirectLake เราลองสร้างตัว New Measure ของเรามาดูนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างตัว Transaction นะครับ ลองนับ Transaction ดูว่ามีทั้งหมดกี่ Transaction แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแสดงผลในตัว Report นะครับ ก็ให้เราสร้างแล้วก็ Enter ไปได้เลยนะครับ ก็จะมี Measure แสดงผลทางด้านขวามือในตัวของ Table ของเรา หลังจากนั้นครับ กด New Report ก็จะมี Report ขึ้นมา เหมือนการสร้างข้อมูลใน Power บี ไอ Desktop เลย แต่อันนี้สามารถแสดงในตัวของ Power บี ไอ Service ได้ หรือตอนนี้ก็คือ Microsoft Fabric นั่นเอง ผมจะเปลี่ยนมาดูนะครับ จะเห็นว่าข้อมูล เจ็ด ล้าน Record เนี่ย ก็สามารถแสดงผลได้อย่างรวดเร็วทีเดียว หลังจากแสดงผลเป็นกราฟ Visualization แล้วเดี๋ยวลองเอาไปสร้างในรูปแบบของ Table Visualization บ้าง จะเห็นว่าพอข้อมูลมัน เจ็ด ล้าน Record เนี่ย ตัว Visualization น่ะก็อาจจะใช้เวลาโหลดนิดนึง เพราะว่าอันนี้แสดงเป็น Line Transaction แต่ถ้าเป็นพวกกราฟ Visualization หรือว่าเป็นตัว Bar Chart นะครับ ก็แสดงผลได้อย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาทีเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะมีการสร้างตัว Table ขึ้นมา ซึ่งในข้อมูลชุดนี้ครับ ก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับแผนที่นะครับ แผนที่เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะเอา latitude กับ longitude มาแสดงผล ก็สามารถแสดงผลได้อย่างรวดเร็วในกรณีที่เป็นชาร์ตนะครับ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเช่าจักรยานในนิวยอร์ก อ่าก็ถ้าเป็นตัวฟิลเตอร์ เราก็สามารถแสดงผลได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน เราลองสร้างกราฟที่เป็น Cluster Column Chart จะลองเอา Member นะครับ Member มาใส่ แล้วก็ลองนับ Transaction ดูว่า Member แต่ละประเภทเนี่ย มีจำนวน Transaction มากน้อยขนาดไหน ก็สามารถแสดงผลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ พอคลิกไปแต่ละชาร์ตแต่ละกราฟก็แสดงผลได้อย่างรวดเร็วเลย ตอนนี้เรามาสร้างตัว Visualization บน Power บี ไอ Service เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราพอใจกับ Report ของเราแล้วก็สามารถเซฟ Report ของเราได้เลย เราสามารถเอา Report ไปเก็บไว้ใน Workspace ไหนตามที่เราต้องการได้เลย หลังจากเซฟแล้วครับ ก็จะลองอัปโหลดไฟล์ดูอีกทีนึง อืมลองเอามาเพิ่มนะ เมื่อกี้มีแค่ เจ็ด ล้าน record ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่มไปอีกไฟล์นึง ให้ข้อมูลมันเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูอีกทีว่าข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มีผลต่อการโหลดข้อมูลมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นวิธีเพิ่มข้อมูลเข้ามาใน lake ของเรานะครับ ก็ append เข้ามานะครับ append เข้ามาอีกหนึ่งไฟล์ ไฟล์ที่เป็นรูปแบบ ซี เอส วี เช่นเดียวกัน แล้วก็กดโหลดได้เลยนะครับ หลังจากโหลดเข้าไปแล้วก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาในตัว Table ของเรา สามารถดูข้อมูลได้นะครับ ก็ปิดไปก่อนแล้วกลับไปที่ Workspace ที่เราเซฟตัว Report ของเราเอาไว้ เราจะลองดูกันว่าตัว Report เนี่ย DirectLake เนี่ยมันจะเร็วขนาดไหนจากเมื่อกี้นี้ เจ็ด ล้านนะ เพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สิบแปด ล้าน Record เลย ก็ใช้เวลาได้อย่างรวดเร็วเลย เห็นไหมครับ สามารถคลิกเลือกดูได้ ลองเลือกฟิลเตอร์ดู ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียว